วันนี้เรามีเมนูเส้นแปลกใหม่อร่อยอร่อยมาฝากกับท่านผู้ชมครับ เห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดเส้นเล็กแบบนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวผัดธรรมดานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นผัดคะน้าเส้นเล็กครับ ก็ผัดคล้ายๆกับผัดกะเพราทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราไม่ใส่กะเพราลงไป วิธีทำแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ตำพริกกระเทียมครับ ใช้เป็นพริกแห้งเจ็ดเม็ดครับ กระเทียมไทยอีกหนึ่งหัวครับ จากนั้นก็ตำรวมกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเริ่มผัดกันเลยครับ น้ำมันพืชใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมนะครับ ลงไปผัดเลยครับ ผัดพริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่หมูสับลงไปผัดรวมนะครับ หมูสับที่เราใช้ในวันนี้ประมาณสามร้อยกรัมนะครับผม การที่เรานำหมูสับมาผัดกับพริกกระเทียมก่อนแบบนี้จะช่วยให้หมูสับของเรานั้นมีความหอมของพริกกระเทียมเข้าเนื้อเข้าไปนะครับผมก็จะทำให้หอมและก็อร่อยมากขึ้นนะครับ ผัดให้เนื้อหมูสุกเลยนะครับ จากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปครับ น้ำเปล่าเนี่ยเรากะให้พอดีกับปริมาณของเส้นที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราใช้เส้นมากก็ใส่น้ำมากหน่อย ใช้เส้นน้อยก็ใส่น้อยหน่อยครับ ถ้าน้ำมากเกินไปจะทำให้เส้นแฉะได้ น้ำน้อยเกินไปเส้นอาจจะแข็งไม่สุกนะครับ เสร็จแล้วก็มาปรุงรสชาติครับ เริ่มด้วยน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผมประมาณอีกครึ่งช้อนนะครับ น้ำปลานิดหน่อยพอนะครับผมไม่เน้นเค็มครับ น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนครับ ใครชอบหวานหน่อยก็เพิ่มเป็นหนึ่งช้อนก็ได้นะครับ ผงชูรสอีกนิดหน่อยนะครับผมใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับผม เสร็จแล้วเราใส่เส้นเล็กลงไปผัดได้เลยครับ เส้นเล็กที่เราใช้ในวันนี้ประมาณสองร้อยกรัมนะครับผม เส้นเล็กเนี่ยก่อนที่จะนำมาผัดก็นำไปล้างน้ำซาวน้ำสักหน่อยก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องแช่นะครับ เพื่อล้างทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะครับ ผัดจนกว่าเส้นจะสุกนะครับ สำหรับท่านใดที่กะน้ำไม่ถูกนะครับผมผัดแล้วแห้งเกินไปเหมือนเส้นจะไม่สุกเนี่ยก็เพิ่มเติมเหยาะน้ำลงไปได้นะครับ แต่นี่กำลังพอดีนะครับผมเนี่ยครับกำลังพอดีเส้นเหนียวนุ่มสุกกำลังพอดีเลยครับ ไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะครับกำลังนุ่มเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปครับเป็นคะน้านะครับผมใส่มากน้อยตามความชอบได้เลยครับ ผัดแค่พอคะน้าสุกก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องผัดนานเกินไปครับเอาแค่พอคะน้าสุกกรุบกรอบแบบนี้กำลังพอดีนะครับ ครับก็จะได้ผัดคะน้าเส้นเล็กสวยๆเส้นนุ่มๆน่าทานมากๆครับ เอาละครับเสร็จแล้วครับผมผัดคะน้าเส้นเล็กครับเส้นแบบเหนียวนุ่มน่าทานมากๆนะครับผมผัดวิธีนี้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับผัดง่ายๆเลยนะครับใครที่ชอบเมนูแปลกใหม่แบบนี้ก็ต้องไปลองแล้วนะครับผมคล้ายๆผัดกะเพรานะครับแต่ว่าเราไม่ใส่กะเพราลงไปนะครับผมคล้ายๆคะน้าหมูกรอบแบบนั้นนะครับเส้นเนี่ยจะเหนียวนุ่มกำลังพอดีเลยนะครับก็วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากครับ